ป๊ะเป็น3มาตัวนี้เหยียบหัวไป1 step 5-6เย็ดเคขอโทษนะชนะด้วยแต้มเดียวเจ้า เชี่ย <laughs> โอ้ โอ้เป๊ะมาตรงนี้2,700 บาทเพื่อนๆ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่หลอนชักไพ่อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับมากับทุน300 บาทจะเอาทุน300 บาทพาเพื่อนๆไปถลุงกันนะครับวันนี้เพื่อที่จะรีวิวนะครับเทคนิคการเล่นบาคาร่าที่ดีที่สุดในยุคนี้กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อให้เพื่อนๆนะครับนำไปปรับปรุงประยุกต์ใช้กับเทคนิคเดิมที่เพื่อนเคยใช้อยู่นะครับอาจจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะจ๊ะแล้วก็นะครับใครที่สนใจนะครับอยากมองเขาไพ่เก่งๆนะครับอยากเรียนรู้เทคนิคการเงินดีๆนะครับกดเข้ามาได้เลยที่ลิงก์ปักหมุดนะครับจะเป็นกลุ่ม Open Chat Telegram นะฮะไว้ให้เพื่อนๆแชร์ประสบการณ์กันได้เยอะแยะมากมายนะครับก็มีกลุ่มน้ำเด่นของเอ็นมินพารวยไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากปวดหัวกับเขาไพ่ไม่อยากคิดเขาไพ่เองนะเพื่อนๆกดเข้ามาได้เลยนะครับที่ลิงก์ปักหมุดมา เพื่อนๆวันนี้นะครับ300 บาทของเรานะจ๊ะเพื่อนๆจะไปได้ไกลสักแค่ไหนนะครับโอ้โห เย็ดเคกูพยายามหาห้องที่ไม่มีเขาให้มังกรนะครับกูก็เห็นห้องนี้นะครับข้าจะพูดตุ้มพูดนี่แนะนำตัวนะครับผมเสือกมีมังกรมาซะงั้นเพื่อนๆเย็ดแม่นะครับโอ้โหไหนๆมันก็มาแล้วขอตามแม่งเลยแล้วกันนะมาดูกันนะครับตามมังกรเป็นไงเพื่อนๆนะครับกูขอใส่แม่งไปเลยแล้วกันนะที่300 บาทนะครับตัดหางก็ตัดไม้นี้ไปให้มันเสียให้มันจบเจ้าอย่าเราเลยนะเพื่อนๆนะตามมังกรไปนะครับไม้นี้จัดไปให้เสียมา5 4 3 2 1บวกค่อยว่ากันไม่บวกก็ปิดนะครับพอไม่ต้องเล่นไม่ต้องเฮียอะไรละนะครับโอเคไป เปิดมาน้องสาวขอแบบดีๆ โอ้โหหน้าสี กูถามจริง โอ้โห ค่อยๆเปิดซะด้วยไอ้เหี้ยมันก็ขยันเกินนะฮะมาเอาดีๆขอแบบจั่วแบบ5จั่ว4จั่ว3ก็ได้แบบสูงๆ โอ้โหให้แค่3เท่านั้นเองเหรอนะฮะโอเคเปิดมาตรงนี้เปิดโอ้โหมึงละเมียดละไมในการเปิดชีพหายนะมึงแบบ รีบเปิดไปได้ไหมขี้เกียจลุ้นนะโอเคแต่7-3ตรงนี้มังกรพยองเดชนะครับผม <laughs> เอาจริงๆกูไม่อยากเล่นหรอกนะครับตอนนี้กูข้ามแล้วกันนะเพื่อนๆดูว่ามันจะตัดหางมังกรหรือเปล่านะฮะ โอเคนะครับไม่อยากตามแล้วมังกรไม่รู้จะตัดตอนไหนนะเพื่อนๆนะโอเคผมขอข้ามแล้วกันนะครับตอนนี้ถ้ามังกรมาอีกจาหน้ากูข้ามอีกนะครับจนกว่าแม่งจะเลิกเป็นมังกรนะกูไม่อยากเล่นไฟมังกรนะฮะโอเค ดูเก็บกดนิดนึงนะครับเพื่อนๆโอเคจัดไป อะไรเนี่ย อ่ะรีบเปิดนะครับผมโอเคเพื่อนๆตอนที่ไม่ได้แทนนี่ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับเวลามีคนโฆษณาแบบว่า รับปั้น ป่าอย่างเงี้ย ทุน100บาทถอน 1,000 ทุน 1,000 ถอน 10,000 ทุน 10,000 ถอน 100,000 เนี่ยอย่าไปเชื่อกันนะเพื่อนๆนะกูเตือนด้วยความกูเห็นมากเลยใน Facebook กูเลื่อนดูเนี่ย โคตรเยอะ โคตรเยอะเยอะจนกูไม่รู้จักแบบว่ามึงทำมาหาแดกกันอย่างนี้เหรออ่ะพูดไปพูดมามังกรแม่งก็ยาวมาถึงแถวเต็มๆข้ามนะเพื่อนๆผมบอกไว้เลยว่าผมข้ามนะครับผมไม่อยากเล่นมังกรจนกว่ามังกรจะตัดนะถ้ามันตัดสัก10ตาอย่างเงี้ยมึงก็ bye bye เจอกันคลิปหน้านะครับกูไม่เล่นแล้ว โอเคนะครับเพื่อนๆมาไม้นี้ข้ามไม้นึงแล้วกันหวังว่าจะตัดนะครับผมมาถึงไหนเมื่อกี้ถึงตอนที่บอกว่า รับปั้นบาร์ได้เงิน10เท่า ฝากพันได้หมื่นอย่างเงี้ยฝากหมื่นได้แสนเนี่ย เห็นโคตรบ่อยเห็นบ่อยจนคิดว่าแม่งแบบ มึงมาถึงตรงนี้ได้ยังไงวะแบบทำมาหาแดกกันแบบ หน้ามึนเลยอ่ะไอ้เหี้ยแบบหลอกได้หรอกแต่อันนี้คนที่เชื่อไม่ได้ผิดนะครับผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าคนที่เชื่อไม่ผิดคนไม่รู้ย่อมไม่ผิดนะครับผมโอ้โหมีเงินมากองอยู่ข้างหน้าเสียเงินพันเดียวได้เงินหมื่นใครมันจะไม่เอาเป็นกูไม่รู้กูก็เอานะฮะแต่บอกไว้ก่อนว่าพวกนี้เป็นมิจฉาชีพนะครับเพื่อนๆอย่าหลงเชื่อนะครับผมฝึกฝนด้วยตัวเองนะครับฝึกฝนด้วยฝีมือตัวเองเล่นเอาแม่งเท่กว่านะเพื่อนโอเคนะครับมาตรงนี้มังกรตัดแล้วเลิกงามยามดีนะครับผมจัดไปอย่าให้เสียนะครับแดงมาตัดตรงนี้ผมว่ายังไงตาหน้าก็มีน้ำเงินอย่างแน่นอนแดงไม่ค่อยไหลเลยนะฮะเนี่ยรอบล่าสุดมาจุดเดียวตลอดนะครับตอนนี้ผมขอใส่น้ำเงินไปที่600 บาทแล้วกันนะครับเพื่อนจัดไป เปิดมาตรงนี้ เปิดมาตรงนี้ หน้าแปดกูเห็นแล้วกูใจกูแป้วจังเลยว่ะ โอ้โห มึงเปิดเร็วๆได้ไหมเปิดแบบไม่เร็วอ่ะ สิ กูถามจริง โอ้โห เปิดช้าซะด้วย ลีลาแบบจัดๆเย็ดเคนะครับ กูขอร้องล่ะ4-4 Family Game เย็ดเป็ดนะครับเสมอไปในมึงตานี้นะครับผมโอเคไม้นี่มาเสมอมาถึงยิ่งเพิ่มความแบบไขว้เขวเพิ่มความแบบไม่มั่นใจให้กูอ่ะมึงเข้าใจไหมแบบโอ้โห โอเคนะฮะเพื่อนๆตานี้ขอโทษขออภัยกูไหว้นะครับขออนุญาตข้ามนะครับเพื่อนๆตานี้กูไหว้เลยกู <laughs> ไม่มั่นใจจริงๆนะเพื่อนๆนะโอเคนะครับมาดูกันว่าไม้นี่มันจะออกอะไรนะครับผมออกอะไรแล้วค่อยไปวิเคราะห์กันต่อนะฮะ โอเคจัดไปอย่าให้เสียเพื่อนๆตรงนี้นะครับผม <laughs> เล่นมาแบบ เป็น20ไม้ข้ามไป17เล่นจริง3นะครับ <laughs> โอเคนะครับเพื่อนจัดไปอย่าให้เสียนะจ๊ะตรงนี้มา ปั๊บมาตรงนี้ เอ็ดนะครับหยิบฝั่งน้ำเงินเปิดมาแล้วก็เป็น10 11แต้มนะครับตรงนี้1แต้มเท่านั้น <laughs> อันนี้เท่กว่าเป็นบอร์ดนะครับสวยนะครับมึงจะชนะกันไม่เกินแต้มหนึ่งจริงๆเหรอ โอ้โหมันก้าวหลังไปแล้วมีทางเดียวที่มึงจะชนะคือต้องจั่ว9เท่านั้นแต่ยากแบบจัดๆโอ้โหเล่นบล็อกเด้งดิมึงยิ้มเลย4 5 6นะครับจิ้งจกยัดไส้ไอเอ็มเจอรี่จักรจี้หัวใจ <laughs> โอเคเพื่อนๆตรงนี้ นะก็อย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆแดงไม่เคยไหลเกิน1จุดเลยในรอบ10ตาที่ผ่านมานะครับมีมา1จุดแล้วเปลี่ยนเป็นน้ำเงินแล้วก็เป็นน้ำเงินมังกรมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นแดงแล้วเป็นน้ำเงินมีแนวโน้มที่น้ำเงินจะไหลโคตรสูงนะเพื่อนๆผมว่าน้ำเงินไหลสูงมากนะครับตานี้เดี๋ยวดีไม่ดีนะครับเราไปพิสูจน์กันนะครับเพื่อนๆจัดไปอย่าให้เสียนะครับมาลุยนะครับเชื่อมั่นในน้ำเงินนะครับเพื่อนๆน่าจะมาแล้วล่ะกูว่าดูจากทรงนะจ๊ะโอเคไปตรงนี้เพื่อนสวยงามอารามแท้เวียดเคนะครับผมลุยลุยลุยนะครับเปิดแบบป๊อกมาเลยได้ไหมโอ้จะลีลาทำไมเนี่ยมึงเปิดไพ่จ๋าไม่พอมึงยังจะมาฟ้อนลำฟ้อนหาอะไรให้กูดูอีกโอ้โหฮัลโหลเวลาเป็นเงินเป็นทองเย็ดเคนะครับ6แต้มตามด้วยอะไรมัน2แต้มแต้มเรานำอยู่ตรงนี้ขอให้มึงจั่วต่ำกว่า4จะได้ไหมเป๊ะเป็น3มาตัวนี้เหยียบหัวไป1สเต็ป5-6เย็ดเคขอโทษนะชนะด้วยแต้มเดียวนี่มันสะใจกูเหลือเกิน เย็ดเป็ดนะครับผมโอ้เพื่อนๆนะฮะมาทรงนี้อีกแล้วนะครับน้ำเงินไหลมายาวๆตรงนี้นะเพื่อนๆมีโอกาสน้ำเงินไหลต่อตามกราฟมังกรข้างหน้าเลยนะฮะอันที่จริงไหล 3-4 ตานี่ปกติมากนะเพื่อนๆเพราะว่าตาล่าสุดมันไหลมา6ใช่ไหมมีโอกาสที่น้ำเงินจะไหลมาต่อสูงมากๆนะครับเพื่อนๆตานี้เอาโอเคนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอแบบดีๆน้ำเงินแหละนะกูคิดแล้วคิดอีกยังไงก็น้ำเงินนะเพื่อนๆอ่ะโชว์ความมั่นใจเอาไปสัก1,200นะครับหมดดากไปเลยนะครับให้มันรู้ๆไปเพื่อนๆว่าจะหมูด้วยจ่าเร็วๆรีบเปิดอีหนูกูอยากเปิดหน้าให้ดูมากเลยมันเปิดให้แบบช้าจะจัดเห็นอีน้องคนนี้มึงไม่ต้องเข้าไปเล่นนะเสียเวลานะเพื่อนโอ้โหโกง2ใบกูถามจริงกูขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจจะด่ามึงนะแหม่มออก3ใบเลยมึงสตีนไหมล่ะมึงว่าเปิดมาตรงนี้โอ้โหเป็น9เชี่ย <laughs> พ่อมึงอ่ะถามจริงตอนนี้กูเอามือ2นิ้วไว้แนบคางเป็นท่าเก๊กหล่อโคตรเท่กูบอกเลยจั่วเฮียอะไรของมึงเนี่ยชนะแบบหน้าด้านๆนะครับโอเคเพื่อนๆมาตรงนี้มังกรไม่น่าจะมาอีกหรอกนะครับเพื่อนๆดูจากทรงนะมังกรไม่น่าไหลมาตามนะครับผมว่ามันน่าจะมาแค่แถวเดียวนี่แหละมังกรมีโอกาสแต่เป็นแดงสูงนะครับผมขอใส่ไปที่แดง 1,000 บาทนะครับแล้วก็หว่านไปอย่างละ50 บาทได้ไหมนี่กูพอนะครับเสียกูก็พอกูไม่เล่นต่อเลยอีกที่นะครับโอเคจัดไปอย่างเสียเบิร์มันไม่น่าโกงให้กูใจเสียอีกแล้วฮะโอ้โหคู่เย็ดเคกูได้แล้วการันตีแบบจัดๆคู่เอ็ดโอ้โอ้เป๊ะมาตรงนี้ 2,700 บาทเพื่อนๆ ถามจริงได้คู่เอกด้วยโอ้โหใจเต้นตุบตับ นะ พอนะครับ 3,900 ด้วยทุน300 บาทเย็ดเข้เกินความคาดหมายแบบจัดๆโอเคเพื่อนๆพอแล้วดีกว่ากูเหนื่อยอีน้องคนนี้มึงเปิดไพ่แบบช้าจัดๆกูไม่รู้จะพูดอะไรมึงแล้วกูขี้เกียจรอการเปิดไพ่นะโอเคเพื่อนๆวันนี้พอแล้วดีกว่านะครับอย่าลืมนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หลอนชักไพ่ด้วยนะครับแล้วก็กลุ่มน้ำเล่นฝากไว้ด้วยนะจ๊ะสำหรับใครที่สนใจกดเข้ามาได้เลยที่ลิงก์ปักหมุดนะครับผมโอเควันนี้นะครับต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับวันนี้จนกว่าจะเจอกันใหม่พบกันนะครับสวัสดีครับผม
पैसा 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 पैसा, सारी और पैसा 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 पैसा, सारी और पैसा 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 पैसा, सारी और पैसा।